สวัสดีค่ะลูก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นางออกมาช่วยแม่จ้ะ เดี๋ยวก็เซ็ตเราจ้ะ เหลืออยู่หน่อยนึง เสียงพ่ออยู่ตรงนู้น เสียงบิลลี่ เดี๋ยวมาส่องบิลลี่ก่อนจ้ะ เขาไปแล้ว <laughs> นางถอนตรงทางเดินเสร็จเรียบร้อยแล้วนางก็มาถอนตรงนี้จ้ะ จะเสร็จแล้วตรงเนี้ย นางออกมาช่วยแม่จ้ะ นางยังเก่งเลยด้วย ถอนตรงเนี้ยจะเสร็จแล้ว ทำตอนช่วงค่ำๆจ้ะ ไม่มีแดด ทำง่ายเดียว บิลลี่แล้วก็ลูกๆอยากกินปอเปี๊ยะทอดจ้ะ เราก็เลยต้องเนี่ยมาห่อปอเปี๊ยะจ้ะ เอาเสียงบิลลี่จาม ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มสิบแปดนาทีจ้ะ นี่แหละเราก็เลยต้องมาห่อปอเปี๊ยะแล้วก็มาทอดให้เขาจ้ะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า วันนี้แบบมาอีกแล้วเนาะแบบมาแป๊บๆจ้ะ ตอนนี้นะยังร้อนเลยจ้ะแบบก็น้องเจนาต้าจะมาหาซื้อกับคงกับเขาเนาะซื้อพวกไอติมด้วยจ้ะเพราะว่าอากาศร้อนมากๆ เดี๋ยวพอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต้องกลับไปบ้านไปทำความสะอาดบ้านนะก็ตรงสนามอ่าตรงสวนหลังบ้านเนาะเดี๋ยวยังไงตามเขาไปซื้อของก็แหววแล้วก็น้องเจนาต้ากันเลยจ้ะ เราจะให้ดูอะไรจ้ะ เราไปเห็นเนี่ย หมูสับลดราคาพอดีเลยจ้ะเราก็เลยเหมามาหมดเลยด้วย เพราะว่าเดี๋ยวบอกจะต้องอ่าทำอาหารไปบ้านอ่ะเพื่อนของบิลลี่เนาะเขาจะจัดปาร์ตี้วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นี่จ้ะพอดีเลยแบบเขามาแล้วแบบไม่เห็นเนี่ย หมูสับลดราคาแบบก็เลยแบบว่าเหมามาหมดร้านเลยจ้ะ
That's a lot of pork.
<laughs> นางบอกว่าแม่เหมาของเขามาหมดเลยด้วย คิดเงินเองจ่ายเงินเองจ้ะ น่าเหรอ นางบอกแม่ว่าแม่ซื้อเนื้อหมูเยอะเกิน เดี๋ยวจะขนของขึ้นรถจ้ะ ดูคนบางคนมายืนกินโดนัท อร่อยไหมลูก
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ ไหนมามีดูโดนัทหนูสิ โดนัทชิ้นน่ะอย่างใหญ่เลยจ้ะ นางหิว ขนของขึ้นรถให้แม่จ้ะ กินโดนัทไปด้วย ส่วนพี่ชบาไม่ได้มาจ้ะ พี่ชบาปวดหัว ไปแล้วจ้ะ เข็นรถไปเก็บแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูลานจอดรถเนาะ ที่เขามาซื้อกับข้าวจ้ะ ลานจอดรถน่ะ ก็ตรงเนี้ยอย่างกว้าง เพราะบ้านแถวเมืองที่แหววอยู่อ่ะ เป็นเมืองที่แบบว่าอยู่บ้านนอกเนาะ <laughs> ก็เลยแบบว่ามีพื้นที่เยอะจ้ะ ลานจอดรถก็เลยแบบว่ากว้างมากๆเลย เราจะให้ดูโดนัทจ้ะ ชิ้นละสามสิบบาทไอ้อย่างใหญ่เลย อย่างใหญ่เลยใหญ่กว่าฝ่ามือแหววอีกอะดู ชิ้นละสามสิบบาทจ้ะ อันนี้เป็นใส่โดนัทครีมนะ ใส่มะพร้าวจ้ะดู นางอยากได้แตงกวาจ้ะ นางเลือกแตงโมจ้ะ ต้องเคาะดู ต้องเคาะดูว่าลูกไหนแบบว่าจะหวานหวานเนาะ ลูกไหนลูก นางบอกลูกนั่นหวานจ้ะ มุดเข้ามาข้างในเลยด้วย <laughs> ลงทุน ตรงเนี้ยเป็นชั้นขนมปังจ้ะ หมดเกลี้ยงเลย เด้อ มาขนเอาแต่ไอติมจ้ะ แล้วนางได้อะไรไป นี่ก็เป็นไอติม กล่อง กล่องนี่ก็เป็นไอติม นี่ก็ไอติม กล่องนี่ก็ไอติมจ้ะ นางได้ไอติมไปเยอะเลย ไปหาดูช็อกโกแลต นางแกะจ้ะจะไปนั่งกินในรถด้วย กินโดนัทไปแล้วแล้วก็มากินไอติมต่อจ้ะ ไม่ได้เอาของใส่ถุงเนาะตอนอยู่ในร้าน เดี๋ยวให้น้องเจนาต้าเอาของใส่ถุงจ้ะ จะละลายไหมเนาะไอติม แดดได้ยังแรงเลยแบบจะให้ดู ตรงนู้นเป็นเดอะมอลล์จ้ะ ร้านที่แบบจะชอบมาซื้อผักซื้อผลไม้เนาะ คือร้านออดี้จ้ะ น้องเจนาต้าจ้ะ นางอยากกินปลาหมึกย่างด้วย พอดีจ้ะ ร้านฝรั่งเขาก็มีปลาหมึกขายเนาะเนี่ย นางอยากกินปลาหมึกย่าง ลูกชิ้นย่างจ้ะ แล้วก็อยากกินกุ้งย่างด้วยจ้ะเราก็เลยซื้อกุ้งมาอีกกล่องนึงวันเนี่ย เดี๋ยวจะเอากุ้งไปย่างให้นางจ้ะ แววมัวแต่จัดเตรียมอาหารอยู่ในบ้านจ้ะดูน้องเจนาต้าทำความสะอาด นางดึงหญ้าออกจ้ะ ตามช่องไอ้คอนกรีตจ้ะ ดู นางทำอย่างสะอาดเลย รับจ้างพ่อจ้ะ ช่วงนี้กำลังหาเงินเลยจ้ะน้องเจนาต้า นางทำความสะอาดบ้านด้วยถอนหญ้าออกให้พ่อตรงลานจอดรถ แววกำลังจะก่อไฟจ้ะ พอดีมองไปดู เห็นน้องเจนาต้าจ้ะอยู่ตรงนั้น นางกำลังถอนหญ้า รับจ้างพ่อจ้ะ น้องเจนาต้านางกำลังถอนหญ้าจ้ะ บิลลี่จ้างลูกสาวถอนหญ้า ช่วงนี้กำลังอยู่ในช่วงหาเงินเลยจ้ะน้องเจนาต้า ช่วงหนาร้อนอะ เสียงบ้านหลังนั้นเขาจัดปาร์ตี้กันมั้ย ดูนางยังน่ารักเลย นางถอนหญ้าสวัสดีค่ะ เดี๋ยวก่อติดแล้วจ้ะ เดี๋ยวก็จะเอาท่อนไม้ท่อนใหญ่ๆใส่ลงไปเนาะ ขนาดมืดแล้วจ้ะ นางก็ยังมานั่งถอนอยู่ นั่งถอนหญ้าให้พ่อ เราจะให้ดูสระน้ำจ้ะ บ้านหลังนู้นเขาจัดปาร์ตี้เนาะ ได้ยินเสียงอ่ะคนว่ายน้ำจ้ะ บิลลี่ก็ทำความสะอาดอยู่ตรงนู่นจ้ะ พอถอนหญ้าออกเราก็ต้องฉีดยาจ้ะ ถ้าไม่งั้นหญ้าก็จะขึ้นมาใหม่เนาะ เดี๋ยวจะได้เปิดไฟด้วยเนี่ย เริ่มมืดแล้ว
Yeah.
เดี๋ยวจะย่างไส้กรอกด้วยจ้ะ
Dangerous. Well, that's very hot. Yeah.
ย่างไส้กรอกด้วย น้องชบาลูกสวัสดีค่ะ
Trash.
สวัสดีค่ะ น้องเจนตาจ้ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาย่างอ่ะไส้กรอก ย่างปลาหมึก แล้วก็ย่างกุ้งกันจ้ะ ย่างไส้กรอกจ้ะยังหอมเลย ดูคนส่องไฟให้แม่ Thank you sweetheart.
Yeah, you're welcome.
นี่จ้ะอาหารของเรามีกุ้ง มีลูกชิ้น มีปลาหมึก มีแตงโมจ้ะ แตงโมอย่างหวานเลย น้องเจนตาเป็นคนเลือกแตงโมเอง สีอย่างแดงจ้ะ แล้วก็หวานด้วย นี่จ้ะ ก็จะย่างมาร์ชเมลโล่กัน แล้วก็ใส่ช็อกโกแลตลงไป กินกับแผ่นขนมปังกรอบจ้ะ เรากำลังย่างปลาหมึกจ้ะ
Or something like that.
เออว่าจะให้ดูปลาหมึกจ้ะ ดูยังน่ากินเลย ให้น้องเจนต้าตัดให้จ้ะ นางอยากจะ น้องเจนต้านางอยากจะตัดจ้ะ
Oh, I cut that really.
Yeah, yeah, that's fine. ได้ลูก นางจัดการเองเลยจ้ะ ตัดปลาหมึกเองเลยนางอยากกิน เดี๋ยวมีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยจ้ะ เดี๋ยวตำไว้เมื่อตอนหัวค่ำนี่เนาะ อร่อยไหมลูก
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ เอาตัดอีกสิหนู Cut it more.